สวัสดีเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าแล้วก็สุขสันต์วันเด็กด้วยนะคะ วันนี้ค่ะในส่วนของทางรัฐบาลมีมาตรการในการสรุปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรบ้างนะคะ ผ่านเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ วันนี้วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมเป็นประจำตั้งแต่ผมวัยเยาว์จนกระทั่งโตมานี้นะครับเรียกว่าผ่านกันมาหลายวันเด็กเอาเรื่องเลยทีเดียวครับในแต่ละปีเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามทั้งทาง เอ็น บี ที แล้วก็ทางวิทยุเครือข่ายทั่วประเทศไทยนะเนี่ยท่านก็คงจะคุ้นดีนะครับว่าเดือนมกราคมก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติครับ เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็สั่งการโดยเฉพาะเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า มีฮอตสปอตหลายจุดในกรุงเทพมหานครและในพื้นที่ในภาคเหนืออีสานกลางใต้ โดยท่านนายกรัฐมนตรีครับขอมอบหมายให้หน่วยการดังต่อหน่วยราชการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับและกระทรวงคมนาคมให้กวดขันในการจับกุม รถยนต์นะครับโดยเฉพาะรถปิกอัพที่สังคมชอบเรียกกันว่าพ่นหมึกดำนะครับก็คือวิ่งกันไปแล้วกดปื๊ดไปเลยนะครับมีควันดำเนี่ยทางในที่ประชุมก็ขอให้กระทรวงคมนาคมนั้นและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติกวดขันจับกุมนะครับ นอกจากนี้ครับ ในส่วนของพืชผลทางการเกษตรที่มีการเผาท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งกำหนดมาตรการในการเพิ่มและก็ควบคุมนะครับในการงดการรับซื้ออ้อยไฟไหม้และสั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมกับสำนักร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับบังคับใช้กฎหมายที่ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวดกับผู้ที่เผาป่าเผาตอสั่งข้าวข้าวโพดอ้อยและพืชอื่นๆรวมทั้งให้ประกาศกำหนดเขตควบคุมมลพิษร่วมกับภาคประชาสังคมในการดำเนินการในกรณีดังกล่าวครับ นอกจากนี้ครับยังให้กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการในการห้ามนำเข้าอ้อยไฟไหม้รวมทั้งพืชผลทางการเกษตรที่ผ่านการเผาเข้ามาในราชอาณาจักรไทยครับ นายกรัฐมนตรียังได้สั่งการไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับขอให้หน่วยงานความมั่นคงร่วมกับกระทรวงการคลังก็คือกรมศุลกากรตรวจสอบการลักลอบนำเข้าพืชผลทางการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเผาทุกชนิดตามแนวชายแดนทั่วประเทศไทยอย่างเข้มงวด นอกจากนั้นครับ ยังสั่งการให้คมนาคมนะครับตรวจจับอย่างจริงจังในเรื่องของรถโดยสารก็ดีรถบรรทุกขนาดใหญ่และก็รถปิกอัพที่ปล่อยควันดำรวมทั้งกำชับให้กระทรวงคมนาคมกวดขันไปยังส่วนราชการอื่นๆที่บริการสาธารณะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทบขส ขสมกหรือว่าองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพรถร่วมบริการต่างๆที่อยู่ในการดูแลของรัฐต้องกวดขันในเรื่องของการปล่อยมลพิษหรือควันดำให้มากขึ้นนะครับ ส่วนกระทรวงมหาดไทยครับนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้กรุงเทพมหานครและองค์การปกครองท้องถิ่นทุกแห่งควบคุมการก่อสร้างในเขตพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งกำหนดมาตรการในการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า จากไซต์งานก่อสร้างในทุกๆจังหวัดนะครับ นอกจากนี้ครับให้กระทรวงดิจิทัลร่วมกับกระทรวงอุดมศึกษาและกระทรวงทรัพยากรครับพัฒนาแพลตฟอร์มฐานข้อมูลกลางเกี่ยวกับฮอตสปอตและส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมเนี่ยนะครับไปดำเนินการแก้ไขปัญหาครับว่าตรงไหนเกิดจุดฟุ้งกระจายมากมันเกิดเพราะอะไรทำไมแล้วก็ให้ส่วนราชการเข้าไปแก้ไขนะครับท่านผู้ชมครับฟังให้ดีนะครับอันนี้เป็นข่าวของเกษตรกรครับเพื่อที่จะหารายได้เสริมกว่า แปดหมื่นสี่พัน คนท่านใดฟังจิรายุห่วงทรัพย์ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าขณะนี้ท่านลองฟังนะฮะ กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเปิดโครงการช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศให้มีรายได้เสริมด้วยการจ้างงานในระบบชลประทานปีนี้เนี่ยนะครับเป้าหมายเนี่ยจะจ้างงานประมาณ แปดหมื่นสี่พัน คนเวลาเนี่ยไปจบกันช่วงเดือนกันยายนปีนี้ก็หมายความว่ายังมีเวลาอีกเก้าเดือนนะครับจ้างทำอะไรครับหนึ่งจ้างขุดลอกปรับปรุงงานชลประทานนะครับซ่อมแซมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริงานก่อสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนชนบทแก้มลิง เกษตรกรท่านใดนะครับหนึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเกษตรกรในพื้นที่สอง สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่สามผู้ใช้แรงงานทั่วไปในพื้นที่สี่แรงงานที่ในพื้นที่ไม่พอก็จะพิจารณาจากแรงงานนอกพื้นที่เข้ามาครับโดยจะจ้างทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน คนนะครับตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับที่สกลนครก็พันกว่าแล้วนะกาฬสินธุ์ก็พันกว่าเชียงใหม่นี่เจ็ดร้อยกว่า ง่ายๆครับฟังจิรายุแล้วบอกเอ้ยอยากรู้รายละเอียดโทรศัพท์จดนะฮะหนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์เบอร์โทรกรมชลประทานหรือเดี๋ยวนี้มันง่ายครับท่านมีมือถือท่านก็ไถพืชท่านก็คีย์เข้าไปใน Google แล้วก็คีย์ครับที่ผมว่านี่แหละมันก็มีรายละเอียดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำเรียนท่านผู้ชมผ่านอย่างรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ครับวันจันทร์ช่วงเช้าประชุมครม.สิบโมงครับบ่ายโมงท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับไปเป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุโครงการธนารักษ์เอื้อราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ติดตามการบริหารจัดการนะครับคนก็จะรู้จักดีว่าที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นที่รวมของปิงวังยมน่านเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ดำริครับว่าทำอย่างไรจะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนได้นะครับมาถึงช่วงท้ายของรายการครับท่านผู้ชมครับว่าวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นมีความสุขนะครับน้องๆแต่ละคนไม่ว่าจะอยู่ในภาคไหนตำบลใดหมู่บ้านใดจังหวัดไหน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงภูมิต้านทานของร่างกายเกิดจากสาธารณสุขของไทยได้อยู่แล้วแต่ภูมิต้านทานที่มาจากโลกออนไลน์เป็นภูมิที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเพิ่มให้กับน้องๆนะครับไม่มีวัคซีนขายมีแต่คำบอกเล่าและการสอนสั่งให้กับเด็กๆได้รู้ทันโลกแล้วก็พิษจากภัยออนไลน์ครับวันนี้ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับชมย้อนหลังได้กับจิรายุห่วงทรัพย์ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทุกเช้าวันเสาร์ครับหลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับหรือท่านจะชมผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้ชมผ่านทาง เอ็น บี ที ของกรมประชาสัมพันธ์และวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยก็สามารถรับชมได้ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับสวัสดีวันเด็กครับสวัสดีครับ
และค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชน คุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆไปเที่ยวในงานวันเด็ก มีแต่ความสุขแล้วก็เด็กๆ มีแต่ความสุขนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ